สวัสดีครับผมวันนี้ร้านนครทรัพย์ยางยนต์นะครับวันนี้ผมพามาชมนะครับตัวล้อลายโมเดล BBS FI-R นะครับผมตัวนี้เป็นโมเดลที่คนถามมากที่สุดนะตอนนี้ที่เป็นขอบ สิบหก นะ ที่เราเห็นด้านหน้าคือล้อขอบ สิบหก นิ้วนะครับผมกว้าง เจ็ด offset สามสิบห้า นะครับเป็น สี่รูร้อยรถเก๋งเอ่อสเต็ปพวก City Hatchback อะไรเงี้ยที่อยากใส่ สิบหก นะครับหรือไม่ก็เป็นโมเดลไหนก็ได้นะครับที่เป็นรถ Vios หรือว่าจะเป็น City ตัวเก่าใส่ได้หมดนะครับกับขอบ สิบหก กว้าง เจ็ด offset สามสิบห้า ตัวนี้เป็นสีดำด้านนะครับเขากวางนะครับที่เขาเรียกกันว่าลายเขากวางนะครับ BBS สวยจัดนะครับที่เราเห็นรูปทรงเนี่ยที่เราเห็นรูปทรงอันนี้นะครับมันจะมีหนึ่งแบรนด์นะครับที่เป็นแบรนด์คนเล่นเยอะมากนะครับแล้วแบรนด์นี้ชื่อว่าแบรนด์เค ทำมาให้เราแล้วนะครับในราคาที่จับต้องได้นะครับที่เราเห็นด้านหน้านะครับราคาณตอนนี้นะ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทนะครับผมกับราคางาน K ตัวนี้นะครับผมขอบ สิบหก กว้าง เจ็ด นะเป็นสีดำด้านก้านมิติยกสวยๆนะครับหลบเบรกด้วยนะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นแบรนด์ชื่อดังเลยนะชื่อว่า KAYS นะครับแบรนด์ค่อนข้างดังนะครับมีล้อให้เลือกกว่าเป็นร้อยลายอ่ะกับแบรนด์นี้นะครับมีการรับประกันค่อนข้างดีมากๆนะครับนี่เป็นล้อ Flowforming ด้วยนะที่สำคัญได้เป็นล้อ Flowforming เดี๋ยวลองยกนะผมว่าต้องมีประมาณหกโลหกโลได้หกโลประมาณนะกันนะไม่ไม่แน่ใจจ้ะแต่เขาการันตีว่าเป็นล้อ Flowforming เดี๋ยวมาดูสเปคกันนะครับขอบ สิบหก กว้าง เจ็ด offset สามสิบห้า นะครับกันสั่นด้านหลังใช้เป็นเบอร์ เจ็ดสิบสาม นะครับสี่รูร้อยสีดำด้านนะครับนี่โมเดล KAYS นี่นะครับ Flowforming อ่าข้างหลังไม่มีอะไรนะครับโล่งๆแล้วก็ล้อที่เขารีดก็จะพ่นสีทับไปแล้วนะครับสวยจัดๆเลยไปดูกับล้อใกล้ๆดีกว่าปะตัวล้อจะมีฝากลางให้เป็นฝาพลาสติกนะครับตอนนี้หุ้มด้วยสติกเกอร์อยู่นะครับตรงรุ่น สี่รูหนึ่งร้อย Eco Car ทุกรุ่นนะครับผมแล้วก็ตัวก้านจะเป็นก้าน Y ก้าน V ก้าน Y แล้วแต่จะเรียกนะครับมิติก้านจะยกออกมาเลยขอบล้อประมาณ สามสี่ มิลเลยนะขับก็ระวังนิดนึงนะครับแล้วก็ก่อนหน้านี้มันจะมีแบรนด์หนึ่งที่ราคา หนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับแต่ตอนนี้แบรนด์ตัวนี้ทำมาตอบโจทย์ในราคาที่จับต้องได้นะครับในราคา หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทสามารถใช้ยางเดิมที่ติดรถของท่านได้เลยนะครับถ้าเป็น สิบหก อยู่แล้วนะครับถ้าเกิดเซตนี้ก็ล้อพร้อมยางนะครับผมสามารถทำโปรให้ลูกค้าได้นะครับในราคางบ สองหมื่น บาทถ้วนคือจบทุกอย่างแล้ว กับยางหนึ่งเก้าห้า ห้าสิบนะครับ ยางจะเป็นหนึ่งเก้าห้า ห้าสิบนะครับเดี๋ยวเรามาดูตัวล้อต่อดีกว่าไป ตัวล้อจะเป็นสีดำด้านทั้งใบเป็นสีดำด้านด้านด้านแบบเหลือบๆสวยๆนะครับ มิติยกยกอ่ายกยกยกนิดนึงนะครับไม่ได้มากนะครับยกนิดๆนะครับ ยกตรงนี้ยกตรงนี้ แล้วก็ขึ้นตรงนะครับ สามารถหลบเบรกได้เลยใครใส่เบรกใหญ่มาก็น่าจะหลบได้สบายอยู่นะ ไม่มีปั๊มนะครับ รอบวอไม่มีปั๊มนะไม่มี มีความลึกข้างในก็ ความลึกตรงนี้เนี่ย มีระยะให้เล่นแบบเป็นลูกเล่นนะครับโล่งๆตรงนี้อ่า ความลึกตรงนี้ ผมให้เกือบสองนิ้วนะครับความลึกตรงนี้ หนึ่งจุดห้า ถึงสองนิ้วได้ลึกลึกเลยอันนี้คือลึกเลยนะครับ พอหมุนล้อแล้วก็จะได้ รูปทรงประมาณนี้นะครับ ยิ่งมีเบรกนี่โชว์เบรกสวยๆเลยนะ เห็นไหม ก็เอาไว้เป็นหนึ่งตัวเลือกและแนวทางแล้วกันนะครับสำหรับใครที่มองหาล้อขอบสิบหกที่เป็นลายนี้ ในราคาที่จับต้องได้ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับล้อ Flowforming นะครับเป็นล้อเบานะครับ ราคานี้ได้เป็นล้อเบาด้วยนะครับกับงาน Kays นะครับ โอเค เบอร์โทรนะครับศูนย์ เก้า สี่นะครับผมห้า สี่ ศูนย์ เก้า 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 นครทรัพย์ยางยนต์สวัสดีครับเดี๋ยวผมหมุนให้ดูอีกที บ๊ายบาย